เอ้ยเริ่มแรกผมก็ได้มา3เหรียญเลย โปรหรือเปล่า ผมมี3เหรียญ ปาร์ตี้เกมโชว์ ฮอลลีวูดเกมไหมไทยเรียน อ่ะแล้วไง ไม่เคยดู เคยดูวันนี้วันแรก ลองสนุกเฮ้อะไร คุณเปิดไมค์ดิ ไม่รู้สิ
ผมอยู่นี่คุณไม่ต้องเปิดไฟ
ไม่คุณอยู่ตรงนู้นมันเสียงเบา
คุณเดินไปตรงนู้นกับผม
ฮัดชิว
โชคดีจังไม่ต้องออกแรง
โชคดีจังเลย ผมอยากเป็นน้องผมเอ้ยผมเจอเหรียญหนึ่ง
ไปครับผม นั่งรถไป
ไม่ถ้าผมนั่งรถแปลว่ามันเปิดพิกัดไงเพราะว่ารถมันจะขึ้นไง แต่ถ้าผมเดินไปมันไม่ขึ้นแน่นอน แต่มันจะขึ้นเสียง อะไรผมไม่ได้เล่นมิชา ผมเล่นลีออน ลีออนหรืออีออน นั่นมัน อะไรนะ อ๋อ ใครมันไลน์มาตอนนี้
ไรออน
ถ้าเพื่อนผมโทรมาคือจบเลยนะ
เพื่อนคุณต้อง
สมมติเพื่อนผมโทรมาเฮ้ยทำไมไม่ตอบ แล้วเพื่อนผมโทรมา จบ
ไม่ เพื่อนคุณเท่ากับเปิดหน้า มาเร็ว
เออวะ วันนะในบ้านเนี่ยของเต็มเลยนะ
ผมจะปล้นของ
ไก่มันแรงมาวันนี้
จากคุณ ผมไม่มี
เอ้ย หยุดไลน์มาได้แล้ว
ในคลิปจรวด เขาเปิดหน้า
คลิปจะหลุดคลิปไหนวะอ๋อโรบอก
ใช่เพื่อนคุณเปิดหน้าด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมาก
ไม่มันโฟยเปิดหน้าเองไง
น่าจะตั้งใจเปิดหน้าเองแหละ
ไม่มันบังเอิญไงเขาเจ็บปะ
บังเอิญที่มันเป็นเพลงเหรอ
นั่นมันบังอ่อน ครั้งนี้ผมตบมุกทัน ตบมุกเกิดไม่ทันเลี้ยว
นี่มันอร่อยอร่อย
อะไรวะ
ผมไปด้านล่างจุดที่ผมตายมันน่าจะไปแล้วแหละ
ผมเอ้ยคุณตรงนี้มี UMP
ผมเล่น UMP กับ ปืนลูกซองไปนัด คุณ
เอาคุณเล่น UMP อยู่
โลก
อ๋อ
นี่ค่ะโฟแคส
คุณดูนี่นะผมจะเหินฟ้า
ตกต่อหน้าต่อตา
คุณดูดิตรงนี้มีสองศพศพใครบ้าง ปืนโง่โง่
คุณฆ่า
อ๋อพอดีว่าปืนนี้ซื้อมาจากงานทุ่ง
คุณ เก็บกี่คนแล้ว
ศูนย์
มันต้องอย่างนี้ดิ อีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว คลิปนี้เราจะรอดไหม
ผมจะกลับไปตอบได้ไหมเนี่ย กลับไปตอบว่าอย่าเพิ่ง
คลิปนี้เราจะรอดไหม
มันเป็นไลน์กลุ่มหรือเพื่อนผมวะ แคสเกมเสร็จลงคลิปเสร็จผมจะไปดูเลย ถ้าเป็นไอ้นิวแปลว่าผมเสียเวลาเปล่า
ลายแบบจัมโบ้ ไปเลย
ใช่เพราะว่าไอ้นิวเวลาไม่ตอบคือมันไม่ยอมคือมันจะพิมพ์ไปเรื่อยๆ
แล้วตอบแบบจัมโบ้
คือสมมุติถ้าเราจะตอบ ถ้าเราต้องทำให้นิวเงียบ อย่างแรก สิ่งที่เราต้องทำนั่นคือทุกคนฟังนะนั่นคือ พิมพ์ยาวๆบ่นคือแบบเหมือนบ่นอะแต่ว่า เอ้ยทำไมแบบไก่ทอดธรรมดาไม่กินที่ไก่ KFC ทำไมกินแล้ว
เดี๋ยว
เวลา cast เกมแล้วทำไมต้องพูดคำหยาบอะไรแบบเนี้ย พิมพ์ไปยาวๆเลยคือไอ้นิวมันจะ เงียบหายไปเลย
หายออกจากโลก เฮ้ยเจอคนสองคน
คุณเปิดแล้วเหรอ
ใช่เขาเปิดผม แล้วผมเลิกเล่นซองแปดนัดไปแล้ว
คุณเล่นปืนอะไร
เล่นกับคุณคูเจอร์
คุณใช้ UMP ผมใช้เป็นเพื่อน
เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง
คุณผมว่ายิงถังแดงทิ้งก่อน
อุ้ย อุ้ย เร็ว
อ๋อตรงนี้ตรงนี้
ไม่มียา
เอาไปสองกล่อง ผมก็ไม่มียาแล้วตอนนี้
โอเค เฮ้ยเขาจะวิ่ง
แต่ไม่เป็นไรผมมีลีออน
เขาวิ่งมา
โอ้ย คุณตรงบ้านตรงนี้ก็มี
เข้าบ้าน ไปเร็ว
เฮ้ยลีออนผมชุบตัวเองแล้ว
เฮ้ยกดย่อไม่ได้ ย่อได้แล้วย่อได้แล้ว
ผมจะวางกับระเบิดไว้ตรงประตูตรงนี้ <laughs> ถ้าใครโง่วิ่งเข้ามาก็ ขอแสดงความยินดีด้วย
เสียใจ
อ๋อ <laughs> เอ้ยเราไปหลบอยู่ใต้ท้องรถไหม
อย่าเล่นวิเลียนเลย ผมไปเก็บของนอกวงก่อนตรง
ผมคิดเล่นพิเรนว่ะ
แอดรอป
โอเคผมมุดไม่ได้ไปด้วย
ไปด้วยกัน
ถ้ามันมีใครโง่ไป
ไปด้วย
เหยียบกับระเบิดผม
โอ้โอ้โอ้ยคนตรงมอไซค์ตรงนู้นวิ่งเร็ว
คุณรีบหนีให้ด่วนเลย
โอ้ยคุณ
มันมีคนตามหลังผมมา
ลองได้ โอ้ไม่มีของดีเลย ต้องเก็บไปก่อนนะนาริว
วิกฤตนะ คุณ
วิกฤต อะไร AW ผมมาแล้ว
ไอ้ไข่แมว อุ้มเป็นไงหวาดกลัวเลยใช่ไหมไม่กล้าตามมาเลยเห็นไหม
พระเอก AW ผมมาแล้ว
คุณใช้ยาไปกี่กล่อง
สองกล่องเลย ไม่เหลือสักกล่อง
หวยเลี้ยวมันยิงกันเลี้ยว ว้าว
โนเหรียญ แล้วเราต้องเข้าวง แล้วก็ดังลง เพื่อนผมก็ไม่เต็ม170
ไอ้ตรงนี้มีศพ ศพพอช่วยผมได้ คุณเอาเลยเหรอ
รอยิงรอเจาะ
ผมได้ยาจากศพมา2กล่อง
เนาะ อู้ ไม่น่าอยู่แล้ว ไหม ตอนนี้เราต้องวิ่งเข้าใส่แทนวิ่งหนีแล้วไม่ต้องเข้าวงเราไม่มีไอวอลเราต้องทำใจแล้ว
เราไม่ต้องหวั่นเราไม่ต้องหวั่น
เราไม่ต้องหวั่นถ้าเราชนะก็บุญละอู้
วันพันแมนไอ้กระจอก
ตั้ง
แต่วันพันแมนมันมี2ที่ไอ้ตรงบ้านเขียวกับตรงนี้
เนาะ
เนี่ยบ้านเขียวตรงนี้
อ๋อ
เฮ้ยไอ้ตรงนี้มันโดนวงบีบโอเคบ้านเขียวบ้านเขียวชัวร์ เนี่ยเห็นไหม ไอ้ตุ๊ด
ซูชิเบนเหรอ เฮ้ยเอวทศกัณฐ์ตรงนี้มันเพิ่งมา ลองแล้ว
แปลว่าไอ้บอลกันยังมาไม่นาน แต่ผม
เอ้ย ตรงบ้านเขียวจริงด้วย
เฮ้ยเกือบเข้าหัวเลย อะไรเว้ย
กู
เขายิงตอบโต้กลับมา
ตรงหนึ่งก็กันนำมาอีก ตอนนี้เท่ากับ
จากกันนำมานำมา
เราโดนลุม
อะไรคุณมีผมอยู่เพราะฉะนั้นเราจะไม่โดนลุมแน่นอน
แตกหนึ่งแตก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 
คุณช่วยผมด้วย VSS
ไม่มียา ก็เหลือ42แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกแตกแตก ไม่มียา
โคตรน่ากลัวเลยตอนนี้
เราอยู่นอกวง
เดี๋ยวผมไปล่อกระสุนตรงนี้ให้คุณเอง
อย่า ทำแบบนั้นนะ
ไม่เดี๋ยวผมเดินข้างๆคุณให้กระสุนมันเข้ามาตรงตัวผมไงแล้วคุณจะได้ไม่เจ็บ
ถ้าผมเหลือ42ไปหายาเอาก็ได้
แล้วมันจะเจอไหมล่ะตรงท้ายเกมเนี่ย
เจออยู่เจออยู่ ถ้าขอคุณก็ได้
ผมไม่มี นี่ไอ้บอใครเนี่ยไอ้บอคุณเหรอ
เออขโมยมันสำเร็จ ปืนยิงมาแล้ว โอ้โห
เอ้ยบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้
คุณมาหลบ ได้ยา5 กล่องคุณมา
ตามจริงผมได้ยานะแต่ ตอนนั้นวงมันบีบโอเค
ใช้ยาเอา
คุณโรงพยาบาลตรงนี้
อยู่ตรงโรงพยาบาลแล้วเหรอ
ใช่
คลิปนี้
มันอยู่ตรงนี้ตอนแรกอะ
คลิปแรกที่เราจะได้แชมป์แน่นอน
ใช่น่าจะเป็นคลิปแรก
เอ้ยไอวอมันเพิ่งกลางใช่ไหมเนี่ย
41 นาทีแล้วเนี่ย นิ้วใช่ไหม เอ้ยคุณ
อะไร
นี่นะ
ตรงไหน
เนี่ยหน้าต่างโรงพยาบาลตรงเนี้ย
อ๋อ ตั้งไอวอก่อนเลยเมื่อเหลือ41
เขาต้องการอะไร
แล้วต้องเข้าวงก่อน
เฮ้ยผมว่าเข้าชาร์จเลยไหม
ผมว่าผมรอไปดีกว่า
ที่สุดท้ายเหรอ
ใช่ ตอนผมเจอละ ไอวอนนิวเคลียร์แล้วตึง ไอวอนนิวเคลียร์แล้วตึง อุ้ยสองที่
อยู่ตรงไหนบ้าง
ตรงบ้านเอลอีก
นั่นไหนไปก่อน
ไอวอนเนี่ยไอวอนน้ำเงิน ผมรอ มาดิมาดิเอาละเอามาเอามาดิ
ผมจะรอให้วงบีบอ้าว
อ่ะ แฟนพี่เตย เอาเลย เฮ้ยไม่รอด
ไม่หวั่นบอกเลย
มันไม่หวานอ่ะเฮ้ยเราได้ที่สอง
ที่สองครับที่สองมันเนี่ย
แต่ใครชอบคลิปนี้
คือแบบโคตรตึงเลยอ่ะคือเดอะแรงอ่ะ
หมดที่6เอง
27คุ้มนิดนึงนะ แอบคุ้มนะ
อร่อย
ต่อยเลย อ๋อเลยที่สองเลยดีใจ เย้ เลยที่สองเย้ น่าจะนานแล้ว โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดแชร์กดแชร์
แล้วก็กด
subscribe
Subscribe ให้มีเสียงแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็
ไปดูวิดีโอ
ไปสู่1 ล้านซับกันเลย
ไป